พฤติกรรมการเงินผิดๆ เกิดจากปมชีวิตที่ไม่ได้รับการแก้ไข วันนี้ถ้าคุณรู้ต้นเหตุที่ทำให้ศักยภาพการเงินของคุณล้มเหลว และคุณกลับมาแก้ไขมัน เพื่อให้คุณมีศักยภาพการเงินที่ดีขึ้นณปัจจุบันและอนาคต คุณจะยอมที่จะแก้ไขมันไหม การที่คุณออกมาพูดถึงเรื่องพฤติกรรมผิดๆ เกิดจากปมชีวิตในวัยเด็ก ไม่ได้บอกว่าให้คุณต้องกลับไปแก้ไขอดีต แต่ตนกำลังบอกว่าให้คุณรู้ รับรู้เข้าใจและแก้ไขปัจจุบันเพื่ออนาคตการเงินที่มีศักยภาพในภายภาคหน้า วันนี้คุณรู้สึกแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ หนึ่ง หนึ่ง ปมความกลัว ความกลัว กลัวว่าเป็นคนไม่ดี ทำให้คนอื่นยืมเงิน กลัวไม่ช่วยเหลือพี่น้อง กลัวไม่ได้เป็นฮีโร่ ความกลัวในชีวิตของคนเรามีมากมายหลายประเภท เกิดจากหลายสาเหตุที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตแต่ละคนในหลายๆด้าน แต่ความกลัวที่ส่งผลกระทบต่อปัญหาปมการเงินมักเกิดขึ้นในวัยเด็ก อยู่ลึกใต้จิตสำนึกที่ยากจะค้นหาและลึกที่ยากจะเข้าใจ ต้องอาศัยผู้รู้ ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ ชี้แนะแนวทางในการค้นหา เป็นหนทางเดียวที่จะแก้ปัญหาปมการเงินที่เกิดจากความกลัวนี้แบบยั่งยืนและถาวร การเปลี่ยนแปลงสู่ตัวตนใหม่ที่หลุดพ้นจากปัญหาเดิมในปัจจุบันและอนาคตภายภาคหน้า ความกลัวที่ส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาการเงินในวัยเด็ก มักเกิดจากพ่อแม่คนเลี้ยงดู คนปลูกฝัง คนที่อบรม คนที่สั่งสอน ให้ต้องช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลา ต้องให้ช่วยเหลือพี่น้องคนในครอบครัว ต้องแสดงออกในเรื่องของการมีน้ำใจ พร้อมช่วยเหลือทุกทาง โดยเฉพาะเรื่องเงิน จนเราเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจที่ช่วยเหลือจริงๆหรือไม่ แต่ถ้าเรามาปฏิเสธ เกิดความผิดร้ายแรง จะต้องเป็นคนไม่ดี เป็นคนเลวร้าย อดเป็นฮีโร่ เกิดความไม่สบายใจ เสียใจ และช่วยไม่ได้ หรือไม่อยากช่วย จนเกิดความลำบากใจ แม้ตัวเองไม่มีเงิน ไม่สะดวก ก็ต้องทำตัวเป็นน้ำท่วมปาก ต้องรักษาหน้า ต้องทำตัวเป็นคนดี เป็นฮีโร่ จนตัวเองเดือดร้อน ลองนับดูนะคะ ว่าเคยเสียใจที่ช่วยไม่ได้มากี่ครั้ง ตอนนี้อยากให้ค่อยๆลำดับเหตุการณ์ในวัยเด็ก ว่าเคยเจอเหตุการณ์ข้างต้นมาใช่หรือไม่ ถ้าต้องเจอและทำแบบนั้นบ่อยแค่ไหน เราทำแบบนั้นแล้ว เรารู้สึกดี มีคุณค่า มีความสุข ลองหาที่เงียบๆ ทบทวนแบบมีสติ ไม่เข้าข้างตัวเอง ช่วยกันเรียนรู้ และหาหนทางแก้ไขปมปัญหานี้เยียวยาขั้นต่อไป หรือวันนี้คุณติดอยู่กับปมที่เกิดจากความโกรธความเกลียด และมักจะเกิดจากพ่อแม่หย่าร้างกัน พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อแม่จะชดเชยด้วยการเปย์เงินไม่เห็นคุณค่าของเงิน ส่งผลให้เด็กวัยนั้นเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่อย่างที่พ่อแม่เลี้ยงดู ปัญหาครอบครัวในวัยเด็ก พ่อแม่หย่าร้าง ทำให้ต้องอยู่กับพ่อแม่ หรือ ต้องอยู่กับพ่อหรือแม่เลี้ยงเดี่ยว วิธีที่พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวใช้กับลูกคือ มักจะแสดงความรักมากมายจนมากกว่าครอบครัวโดยปกติโดยทั่วไป นอกเหนือจากนั้นยังชดเชยให้ลูกและเพิ่มเข้ามาด้วยด้วยความกลัวของพ่อแม่ กลัวว่าลูกจะขาด เพิ่มเติมเรื่องเงินจนเกินพอดี มากเกินจนกลายเป็นค่านิยมผิดๆ ส่งผลให้ลูกเติบโตมาและคุ้นชินกับการใช้เงินมากเกินพอดี ใช้เงินแบบผิดๆ ไม่เห็นคุณค่าของเงิน ใช้เงินซื้อความสุข ความพอใจ ความสะดวกสบาย ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งซื้อใจคน เมื่อเติบโตขึ้นมา ก็จะเป็นคนชอบเปย์เพื่อให้ได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องการ คุณค่าของเงิน คือการทำให้ได้สิ่งที่เราอยากได้ ไม่สนใจที่จะส่งผลกระทบต่อจิตใจใคร คบคนแค่ผิวเผิน มีแค่ผลประโยชน์ในการคบหาพูดคุย จนอาจจะกลายเป็นคนมีเพื่อนน้อย ไม่มีมิตรแท้ที่จริงใจต่อกัน ฟังมาถึงตอนนี้ ลองนับดูนะคะว่าทุกวันนี้คุณมีเพื่อนแท้กี่คน คนที่คบเพื่อผลประโยชน์กี่คน แบบไหนที่คุณต้องการมากกว่ากัน นอกเหนือจากนี้ การที่ไม่เห็นคุณค่าของเงิน ก็จะทำให้ประสบปัญหาทางด้านการเงินคือ เก็บเงินไม่อยู่ เงินไม่พอใช้ ไม่มีเงินออม เพราะคิดว่าใช้เงินซื้อทุกอย่างที่คุณต้องการอยู่ตลอดเวลา ขอแค่มีเงินก็ใช้ไป ทำงานได้มาก็แลกกับความต้องการที่คิดว่าจะต้องใช้เงินซื้อแบบผิดๆตลอดเวลา นี่คือตัวอย่างของปมการเงินที่เกิดจากความโกรธความเกลียดที่ทำให้ต้องเจอปัญหาแบบนี้ ค่อยๆลำดับเหตุการณ์ในวัยเด็กนะคะ ว่าเราเคยเจอปัญหาข้างต้นมาใช่หรือไม่ ส่งผลให้ปัจจุบันเราคิดและประพฤติตัวตามสาเหตุที่เล่าข้างบนจริงหรือไม่ ลองหาเวลาว่าง ลองหาที่เงียบๆ ทบทวนแบบมีสติ แบบไม่เข้าข้างตัวเอง เราจะช่วยกันเรียนรู้หาทางแก้ปัญหาปมเยียวยาขั้นต่อไป ปมที่สาม เกิดจากความอายที่ขาดแคลนหรือยากจน เมื่อมีเงินใช้ก็ใช้แบบขาดสติ ชดเชยสิ่งที่อยากได้มานาน เมื่อวัยเด็กยากจนขาดแคลน จนกลายเป็นปมที่ฝังใจว่าอยากมีคนอื่น อยากมีขนม ของกิน ของที่อร่อย ของที่แพง ของที่หายาก มีเพื่อนเคยเอาของมาอวด อยากมีเสื้อผ้าใส่เพื่อโชว์ว่าเป็นของยี่ห้อดัง ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าชั้นนำในกรุงเทพ ดูสวยกว่าที่ซื้อตามตลาดทั่วไป มีของเล่นที่ทันสมัย ราคาแพงๆ ที่บ้านเราไม่มี พอเงินที่ซื้อให้ได้ เนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจน หรือมีฐานะระดับปานกลาง ต้องใช้เงินแบบประหยัดแบบพอเพียง เราเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้มาจริงๆ ใช่หรือไม่ จนเติบโตเรียนจบมีงานทำ มีเงินเดือนเป็นของตัวเอง เราก็จะใช้เงินแบบขาดสติ ชดเชยทุกอย่างที่อยากได้ตั้งแต่วัยเด็ก และเพื่อทำให้เราก้าวผ่านความอายที่เคยมีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่ต้องใช้ของแบรนด์เนม ค่านิยมการใช้บัตรเครดิตที่แสดงให้เห็นว่าคุณมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีระดับอยู่ในสังคมระดับสูง เพื่ออวดให้เพื่อนในวัยเด็กที่เคยอวดเราว่าเรามีเงิน เราไม่มีเงินเราเหนือกว่า เราไม่ยากจนเหมือนตอนนั้น ผลของการใช้เงินเกิดจากความอายและความขาดแคลน คล้ายๆกับปมที่หนึ่ง ตรงที่เราใช้เงินซื้อความสุข คล้ายกับปมที่สองที่ไม่เห็นคุณค่าของเงิน ทำให้ไม่มีเงินออม ใช้เงินเกินตัว จนอาจจะกลายเป็นหนี้ก้อนโตเป็นหนี้บัตรเครดิต เพราะต้องใช้เงินเพื่อซื้อของที่มีราคาแพง สร้างตัวตนให้เหมือนคนที่เคยทำให้เราอายในวัยเด็ก ส่งผลให้เกิดหนี้ระยะยาว หนี้ซ้ำซากไม่รู้จะจบ ถือเป็นปมที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตทุกๆด้าน ทั้งครอบครัวการงานสุขภาพความเครียด ตอนนี้ค่อยๆลำดับเหตุการณ์ในวัยเด็กนะคะ ว่าเราเคยเจอเหตุการณ์ข้างต้นมาใช่หรือไม่ เราเคยเจอบ่อยแค่ไหน จนปัจจุบันเรามีเงินและไม่อายอีกต่อไป พฤติกรรมวัยเด็กจากตัวอย่างข้างบนนี้ส่งผลเรามากน้อยแค่ไหน ลองหาเวลาว่างๆ หาที่เงียบๆ ทบทวนแบบมีสติ ไม่เข้าข้างตัวเอง เราจะช่วยเรียนรู้และแก้ปัญหาปมปัญหาและเยียวยากันต่อไป ปมที่สี่ ความสูญเสีย ความสูญเสียที่เกิดจากการได้เงินมาจากมรดก เงินประกันที่ต้องสูญเสียของคนในครอบครัว คุณจะรู้สึกปฏิเสธเงิน เงินมรดก เงินประกัน เป็นเงินที่ต้องแลกมาด้วยความสูญเสีย บุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัว เมื่อวัยเด็ก ใครที่ต้องพบเจอประสบการณ์แบบนี้ จึงเป็นความรู้สึกที่ยากจะทำใจ รู้สึกเจ็บปวดและโดดเดี่ยว แม้จะได้เงินมาก็ไม่อาจทดแทนได้ จนกลายเป็นปมชีวิตที่ส่งผลกระทบทางด้านการเงิน ไม่อยากได้เงิน ไม่คิดว่าเงินเป็นเรื่องจำเป็นในชีวิตเหมือนคนอื่น เพราะต้องแลกกับความสูญเสียของคนสำคัญในชีวิต เราเคยเจอเหตุการณ์แบบที่ยกตัวอย่างมาใช่หรือไม่ ลองนึกย้อนเหตุการณ์ในวันนั้นขึ้นมา ผลของการปฏิเสธเงิน ไม่อยากรับรู้เรื่องเงิน เอกสารการเงิน ทำให้ไม่มีโอกาสได้รับรู้ข้อมูลเรื่องเงินของตัวเอง ทำให้เกิดช่องโหว่ในการดูแลเงินด้วยตัวเอง ต้องพึ่งพาคนอื่นดูแลให้ มักเกิดปัญหาการฉ้อโกงตามมา เพราะคนดูแลอาจจะเป็นคนไม่ดี เกิดความโลภ อาศัยปมปฏิเสธเงินเอื้อประโยชน์ให้ตนเอง ยักยอก ถ่ายเทเงินทองและทรัพย์สิน นี่คือผลเสียของปมนี้ เราเคยโดนโกงมาแล้วกี่ครั้ง เพราะเราไว้ใจคนผิดหรือปฏิเสธเงินกันแน่ ตั้งสติแล้วค่อยๆพิจารณา ถ้าปัจจุบันเราพบปัญหานี้ ลองลำดับเหตุการณ์วัยเด็กว่าเคยเจอเหตุการณ์ข้างต้นมาใช่หรือไม่ เราเสียใจและไม่อยากได้เงินจากสาเหตุนั้นใช่หรือไม่ หาเวลาว่างๆ หาที่เงียบๆ ทบทวนแบบมีสติ ไม่เข้าข้างตนเอง เราจะช่วยเรียนรู้หาหนทางแก้ปัญหาเยียวยาขั้นต่อไป ปมที่ห้า ความเชื่อ คุณมีความเชื่อผิดๆที่ว่าต้องออมเงินก่อนค่อยเอาเงินออกมาใช้ เงินทองเป็นของหายากใช้เท่าที่มี ความเชื่อในวัยเด็กที่ครอบครัวพ่อแม่ผู้ใหญ่มักจะพร่ำบอกสั่งสอน พูดให้ได้ยินเข้าหูตลอดว่า ต้องออมเงิน ต้องมีเงินเหลือเก็บ หลังจากมาจากโรงเรียนทุกวันเพื่อสะสมไปฝากธนาคาร และจะเอาเงินซื้อของที่อยากได้ สอนให้เราเชื่อว่าเงินทองหายาก ต้องประหยัด ต้องทำงานเหนื่อยถึงจะได้เงิน อย่าใช้เงินเกินตัว ให้ใช้เท่าที่มี ถึงเราจะมีเงินใช้ไปตลอดไม่เดือดร้อน แต่ก็ไม่รวย หรือรวยช้ามาก ลองทบทวนตามนี้ว่า วัยเด็กเราเคยเชื่อเคยคิดเคยทำแบบนี้ใช่หรือเปล่า เราคิดว่าจริงอย่างที่เป็นแบบนี้ใช่หรือไม่ แล้วปัจจุบันเรามีความเชื่อและความเชื่อนั้นอย่างไร เพราะความจริงสิ่งที่ต้องรู้ก็คือ เราต้องออมเงินก่อน แล้วเข้าเอาเงินออกมาใช้ สมมติว่าเรามีเงินเดือน เราก็ต้องเก็บก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือค่อยจัดสรรเพื่อใช้จ่ายตามสัดส่วนและความจำเป็นต่อไป เชื่อมโยงการใช้เงินเท่าที่มี คือต้องใช้การออมแล้วนั่นเอง ถึงจะเป็นสิ่งที่ถูก เรื่องเงินทองหายาก ความคิดนี้เราเปลี่ยนใหม่ ให้คิดว่าเงินหาง่าย ถ้าเราใช้ปัญญาเราใช้แรงงานเราหาเงินได้ง่ายแบบไม่เหนื่อยหรือว่าเหนื่อยน้อยที่สุด เราลองปรับเปลี่ยนความคิดเบื้องต้นให้ได้มาก่อน เราอาจจะไม่เหนื่อยจากการหาเงินทุกวันนี้ เราอาจจะมีเงินเก็บมากกว่านี้ และรู้วิธีทำให้เงินเติบโตได้ ค่อยๆลำดับเหตุการณ์ในวัยเด็ก ว่าเราเคยเชื่อทำตามเหตุการณ์ที่ยกตัวอย่างมาข้างต้นใช่หรือไม่ และมีผลกระทบในปัจจุบัน แล้วยังเหนื่อยกับปัญหาการเงินมากแค่ไหน ลองหาเวลาว่างๆ หาที่เงียบสงบ ทบทวนแบบมีสติ ไม่เข้าข้างตัวเอง เราจะช่วยกันเรียนรู้หาวิธีการแก้ปัญหา และเยียวยาขั้นต่อไป นี่คือปมที่เกิดจากความเชื่อผิดๆทางด้านพฤติกรรมการเงิน ส่งผลต่อพฤติกรรมที่เรากระทำต่อเงิน และคลิปถัดไปนะคะ ตุนจะมีคลิปเสียงให้ทุกคนฟังสมาธิ ห้า นาที สิบ นาที ทำวนๆซ้ำๆกันไปแบบนี้ รับรองค่ะว่าคุณจะมีศักยภาพในการหาเงินเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ